สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวรดาผ้าคามนะคะ วันนี้เราก็มาพบปะพบเจอกันเหมือนทุกวันนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาอัดคลิปรีวิวสินค้าดีๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ก่อนอื่นวรดาก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจและอุดหนุนวรดาเรื่อยมานะคะ สินค้าของเราทุกอย่างเราคัดสรรมาแล้วนะคะ มีแต่สินค้างามๆถูกต้องตามปกทุกอย่างนะคะ วันนี้เราก็เช่นเคยนะคะ จะมาอัดคลิปรีวิวสินค้าผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นดักแด้นะคะ ดักแด้ชีกวางนะคะ ในคลิปนี้นะคะวรดาได้มาใหม่เลยนะคะ เมื่อวันก่อนก็ลงไปแล้วนะคะ หลายๆอย่างเราจะมาคะเข้ากันไปนะคะ วันนี้ เอฟ ซี ค่ะทุกคนนะคะต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศไม่ปกตินะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวลมมานะคะ ฟ้าฝนก็เป็นฟ้าฝนใหม่ก็บางทีก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ค่ะฟ้าตกฝนลงบางครั้งบางคราวเราก็ไม่ต้องออกไปนอกบ้านนะคะ อย่างวรดาวรดาก็ไม่ค่อยไปนะคะ ออกนอกบ้าน ฝนตกลมมาวรดาก็จะอยู่บ้าน เพราะว่าสุขภาพเราไม่ค่อยดีไม่ค่อยแข็งแรง พอไปโดนไอฝุ่นไอดินขึ้นมาเราก็ทำให้เราร่างกายไอเจ็บไข้ได้ป่วยยากง่ายนะคะ มันไม่เหมือนสมัยโบราณแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนเราเนี่ยดินไอดินขึ้นมาอย่างไงก็โอ้ยหอมกลิ่นดินธรรมชาตินะคะ แต่ทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะดินฟ้าอากาศก็ไม่เหมือนเดิม สุขภาพของคนก็ไม่เหมือนเดิม โรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคะ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ สุขภาพของทุกๆท่านนะคะ วันนี้วรดาก็จะมารีวิวสินค้าให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะวรดาจะแบ่งปันสินค้าถูกๆงามๆนะคะ วันนี้เป็นผ้าซิ่นหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ เราจะมีเด็ดๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลยนะคะวรดาก็ยกลดหลั่นให้เลย ในคลิปนี้เราจะเป็นผ้าดักแด้ชีกวางนะคะ อันนี้คำว่าดักแด้ชีกวางเหมือนว่าเป็นผ้าดักแด้นะคะ แต่เป็นเนื้อชีกวางนะคะ เนื้อจะนิ่มนะคะ เป็นสี่ตะกอนะคะ สี่ตะกอเนื้อชีกวางนะคะ งามงามนะคะวรดาเพิ่งได้มานะคะ ตัวนี้นะคะ ดักแด้ชีกวางสวยลายงามนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยคมชัดนะคะ ลายสไลด์นะคะ ลายสไลด์เรามองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับลายลายกระจายนะคะ ลายแตกลายกระจายนะคะ แต่มันเขาเรียกเป็นลายสไลด์นะคะ อันนี้เป็นผ้าลายสองเมตรสี่สองเมตรนะคะความกว้างหนึ่งเมตรนะคะ เรียกว่าหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ในผืนนี้ชุดนี้ปกติเมื่อก่อนขายชุด หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แต่บางที่บางกลุ่มก็ยังขาย หนึ่งพันหกร้อย อยู่นะคะ แต่วรดาลดหลั่นให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ช่วงเศรษฐกิจหย่อมแย้มเศรษฐกิจหนักหน่วงเหลือเกินเราก็ลดหลั่นกันไปนะคะ ช่วยเหลือทุกๆท่านนะคะ ช่วยทั้งแม่กลุ่มทอกลุ่มโอท็อปที่เอาสินค้ามานะคะ เราจะยกให้เลยชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ พิเศษนะคะ ชุดนี้ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงตรงหน้าปกนะคะ ดักแด้ชีกวางนะคะ ผ้านิ่มนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรราคาชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ขายถูกๆขายมันๆขายถูกๆเอาคืนกำไรให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ เมื่อจะส่งเมื่อท่านซื้อวรดาก็จะถ่ายรูปกลับไปให้ท่านตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช่ตรงเป๊ะวรดาถึงจะจัดส่งให้นะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ขายเบาๆนะคะ ราคานี้นะคะ ได้ค่าขนส่งได้ค่าข้าวได้ค่าตลาดก็โอเคแล้วนะคะสำหรับวรดานะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มีอยู่สองชุดนะคะในคลิปนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีนี้นะคะ งามงามนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้งามจริงๆนะคะ นี่อันนี้เป็นลายลูกแก้วด้วยนะคะ จะเป็นสีกะปินะคะกะปิอมบานเย็นนะคะ บานเย็นบานเย็นอมม่วงนะคะ นี่แหละค่ะที่เรียกว่าบานเย็นอมม่วง งามมากนะคะสไลด์สามทีโทนนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ สวยนะคะ สีพื้นก็งามเห็นไหมคะ สีพื้นก็สวยนะคะ นี่นี่คือสีพื้นนะคะ อันนี้คือสีพื้นนะคะ อันนี้คือสีลายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีพื้นกับสีลายค่ะเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ งามมากนะคะวรดาก็ให้พิเศษของท่านแม่ เอฟ ซี นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ขายเบาๆ ขายชิวๆนะคะ ขายที่อยู่ได้หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวรดานะคะ ขายในราคาพิเศษพิเศษเลยค่ะ ได้ถูกขายถูก ได้ไม่ถูกก็ขายถูกนะคะ เพราะว่าเราคืนกำไรให้ เอฟ ซี เพื่อให้เราอยู่ได้ท่านก็ได้ของสวยของงามนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สวยงามพื้นใหญ่นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาท เป็น number สองผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นดักแด้นะคะ ดักแด้นี่ก็สวย วรดาเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ได้มาใหม่ลายคล้ายๆเดิมก็มีลายเดิมก็มีนะคะค่ะเขาเห็นไหมคะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ สีส้มอมโอรสนะคะ สีส้มอมโอรสนะคะ ปกติเมื่อก่อนวรดาก็ยังขายอยู่พันสามห้าสิบ นะคะ แต่ตอนนี้เราอยากลดหลั่นให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ เพียงชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ขายเอามันๆขายง่ายๆเลยนะคะ number สามนะคะ ดักแด้เนื้อนิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ไม่มีลายลูกแก้วนะคะ ขายเพียงชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะวรดาได้เพียงค่าส่งได้เพียงค่าจัดสรรนิดๆหน่อยๆนะคะ พอที่ให้เราอยู่ได้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ รอบละ ห้าสิบ บาทนะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อน เอฟ ก่อนนะคะ ช้าหมดอดได้ของดีนะคะ ช้าหมดอดได้ของงามนะคะ สวยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้ number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สามลายคอเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ ดูดีๆ งามมากนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะผืนนี้สวยจริงๆ เมื่อก่อนวรดาเคยมานะคะ แต่ไม่ใช่สีส้มนี้นะคะ ออกคนละส้มนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ต่อมาเป็นสไลด์นะคะ สไลด์สไลด์ทองนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ อันนี้ก็สวยสุดๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยสุดๆเหมือนกันนะคะ สไลด์ทองนะคะ เห็นไหมคะ มันจะออกเป็นสีพาสเทลนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ สีงามนะคะ เห็นไหมคะ งามนะคะ สีทองวรดาก็ขายลดหลั่นให้ราคาพิเศษนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ วรดาขายต่ำต่ำแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ขายที่ให้อยู่ได้นะคะ ให้อยู่ได้ทั้งคนซื้อและคนขายนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สีงามนะคะ ลายสองเมตร สีสองเมตรนะคะ พิเศษสุดๆ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้คือ number สี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ number สี่นะคะ วรดาขายถูกๆมันๆ ขายง่าย ๆนะคะ ท่านดูราคาตามคลิปนะคะ แต่ละคลิปราคาไม่เหมือนกันนะคะ บางทีวรดาก็ลดหลั่นให้กำไร เอฟ ซี นะคะ ลดหลั่นพอเอาของออกเบาๆง่ายๆค่ะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ดักแด้เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มเนื้อละเอียดงามมากนะคะ สวยค่ะ สีด้านในนี่ก็สวยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สวยค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยค่ะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ตัวนี้หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ โอเค ตัวนี้เป็นสีพาสเทลนะคะ พาสเทลชมพูเหมือนกันนะคะ อันนี้ดักแด้เนื้อนิ่มเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนเคยมานะคะ ชุดหนึ่งนะคะ แต่วรดาขายไปแล้ว สวยค่ะ อันนี้วรดาก็เลยสั่งมาใหม่ สั่งทอใหม่นะคะ วรดาก็ขายลดหลั่นให้เท่ากันนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สีพาสเทลชมพูนะคะ สีพาสเทลชมพูสีงามมากนะคะ ขอยกเป็น number สามนะคะ เอ้ย number ห้า sorry I forget ลืมค่ะ ลืมอยู่เรื่อยเลยวรดา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ขายเบาๆในราคาพิเศษพิเศษเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ อันนี้เป็น number ห้านะคะ number ห้า อันนี้เป็นสีลายนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สไลด์สามสีโทนเห็นไหมคะ งามมากนะคะ สีงามนะคะ เราดูตามหน้ากล้องนะคะ สีตามนี้เป๊ะเลยนะคะ สีตามนี้เป๊ะเลยนะคะ นี่ค่ะ สีด้านในนะคะ รับประกันนะคะ กล้องวรดาไม่หลอกนะคะ เพราะว่าเป็นกล้องโอเคนะคะ กล้องนี้สุดยอดแล้วนะคะ สุดยอดแล้วนะคะ สินค้าของเรามีจริงนะคะ สวย number ห้า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ขายถูกๆขายเบาๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขายถูกๆขายเบาๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ number ห้า หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้า ผ่านไปนะคะ ต่อมาก็เป็นสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีแดงตัวนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ เมื่อก่อนก็มานะคะ แต่คนละแดงนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงนะคะ สีแดงเห็นไหมคะ ลายลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายสไลด์หมี่ใหญ่งามมากเลยนะคะ สไลด์หมี่ใหญ่เห็นไหมคะ ผ้าพื้นก็งามสวยเห็นไหมคะ สวยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ไปตัดงานแต่งงานบวชลูกหลานได้เลยนะคะ เอาไปตัดไปแต่งนะคะ ตัดตัดเป็นกางเกงตัวหนึ่ง ตัดเป็นเสื้อคลุมตัวหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เป็นดักแด้นะคะ เป็นดักแด้ผ้างามนะคะ เนื้อแน่นละเอียดเลยนะคะ แต่วรดาขายให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะ ถูกๆเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ท่านดูสินค้าท่านดูดีๆนะคะ สินค้าไม่มีตำหนินะคะวรดาพิเศษเลยนะคะ สินค้าบางคนบอกว่าอ้าวผ้าดักแด้ทำไมแต่ละคนแต่ละกลุ่ม ผ้าไม่เหมือนกันก็ใช่ค่ะ ราคาไม่เหมือนกันด้วย เพราะว่าผ้าไม่เหมือนกัน คือผ้าของเราก็จะงาม สีจะคมบางทีคำว่าดักแด้เหมือนกันสีไม่งาม สีไม่ชัด สีไม่สดต่างกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ ท่านอยากได้ของดีซื้อไปใส่ซื้อไปฝากไปต้อนแบบไม่อายใคร ขอให้ท่านจงติดตามเพจของวรดาผ้าคามนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงตรงหน้าปกด้วยนะคะ สินค้าขายด้วยความยุติธรรมนะคะ เราจะขายพออยู่ได้หมุนเวียนในสินค้าของเรา ช่องทางเราก็มีนะคะสี่ด้านช่องทางนะคะ ถ้าท่าน เอฟ ทางนี้ทันก็ได้ ถ้า เอฟ ช้าท่านก็จะไม่ทันหน้าร้านนะคะ เพราะหน้าร้านเราก็มีมาขายเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวลายบันไดสวรรค์นะคะ งามงามงามท่านดูดีๆนะคะ ลายบันไดสวรรค์สวยชัดนะคะ เขียวตัวนี้งามนะคะ เขียวพัดเทลนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวพัดเทลเห็นไหมคะ เขียวพัดเทลเห็นไหมคะ ลายบันไดสวรรค์ เราขายกันในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เมื่อก่อนตัวนี้ขายชุด หนึ่งพัน สามพันห้าร้อย นะคะ แต่เพจอื่นๆยังขายอยู่ พันหก พันเจ็ดร้อย นะคะ ตัวนี้เราวรดารับรองเลยนะคะ ไม่มีขายใครขายถูกเท่าวรดาเลยนะคะ วรดาขายในราคาที่พออยู่ได้นะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ขอความเมตตากรุณา เอฟ สินค้าขอความเมตตากรุณาตอบรับกันอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าเอาผืนไหนจองผืนไหนวรดายินดี ยินดีเอาให้นะคะ ยินดีที่จะจับไว้ยินดีที่จะส่งให้ถูก เป๊ะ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 เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอเข้ามาดูสิคะ สวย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  ตัดขึ้นยิ่งงามนะคะ ตัดเป็นเสื้อสีล้วนตัด สปายเป็นสีลายได้นะคะ โอเค สวยจริงๆนะคะ สินค้าเรามีขายตรงหน้าปกนะคะ ตรงหน้าปกนะคะ ไม่โกหกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สินค้าเรางาม สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะเป็นผ้า ผ้าชิ้นนะคะ เรียกว่าผ้าชิ้นหรือผ้าสิ้นก็ได้นะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ในราคาพิเศษเลย ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ แล้วก็โทรหาวรดาผ้าครามหรือ add ไลน์ที่วรดาลอยเบอร์ไว้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด add ไลน์เข้ามาเลยค่ะ ท่านสามารถ add ไลน์ได้นะคะ หรือถ้าท่าน add ไม่เป็นก็โทรหาวรดาผ้าครามนะคะ วรดาก็จะ add ให้ท่านเลยนะคะ แม่จ๋าสินค้าของเรามีจริง มีจริงพร้อมขายนะคะ พร้อมนำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษเป็นกันเองนะคะ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรได้แต่คำว่า ขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามา ซื้อสินค้าเข้ามาติดตามเข้ามาดูมาชมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีโฆษณาแล้วก็ขอให้ท่านดูให้วรดาด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ มีจริงขายจริงวรดาพิเศษให้เลยนะคะ วันนี้เราก็โปรโมชั่นสินค้าให้ทุกอย่างในราคาพิเศษนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะ